ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่เราท่านทั้งหลาย โดยทั่วหน้ากัน วันนี้ ขอฝากบทกวีวิถีธรรม ในหัวข้อที่ว่า อย่ายึดมั่น ดวงเอ๋ยดวงจิต คิดไม่ตก ทวารหกเปิดอ้าหน้าสงสาร ไร้สำนึกไร้ความคิดจิตสมสาร ต้องทรมานลุ่มหลงตรงอบาย ปลงเอ๋ยปลงจิตคิดให้ตก แล้วก็ยกใจตนรีบขนขวาย เพื่อไม่ให้ลุ่มหลงตรงอบาย สุขสบายไร้ทุกข์สุขนิรันดร์ ผิดพลาดคราใดในความคิด ตั้งดวงจิตให้แน่วแน่อย่าไหวหวั่น เพื่อความสุขสดชื่นรื่นชีวัน ขอจงอย่ายึดมั่นสิ่งอันใด อันสังขารร่างกายอย่ายึดติด อย่าหลงผิด ยึดมั่นสิ่งทั้งหลาย วางให้ลง ปลงให้ออกจากจิตใจ ความใช้ไหลจะปรากฏสดชื่นเอ่ย สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้นแล้ว บทกวีวิถีธรรมในวันนี้ ขอฝากให้เป็นขวัญกำลังใจในวันขึ้นปีใหม่ ใกล้จะถึงนี้ ให้เรามีแต่ความสุขสดชื่น ตลอดปีตลอดไป ขอให้ได้ดังใจเราปรารถนาทุกประการ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร